สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน นนกุล แฟนคลับลำดับที่หนึ่ง คอมเมนต์อย่างไวหลังแอปทักษอรลงรูปคู่น้องปีใหม่ ไม่ว่าช่วงนี้คู่นี้จะขยับตัวทำอะไรก็โดนแฟนๆจับตาตลอดเลยสำหรับคู่พระนางอย่าง นนกุลชานนท์สันตินธรกุล ที่ตอนนี้ขึ้นแทนพ่อหนุ่มข้างรัก เดินหน้าจีบแอปทักษอรพักสุขเจริญ แต่ทว่าจะใช้คำว่าแฟนเมื่อไหร่ก็ต้องใช้เวลา ส่วนตัวรอได้ แต่ไม่อยากให้อีกฝ่ายเขารอนาน ท่ามกลางความยินดีจากแฟนๆที่ติดตามคู่นี้มาโดยตลอด ล่าสุดวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สาวแอปได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอดแอปทักษอร ที่มีผู้ติดตามมากกว่า หกจุดหนึ่ง ล้านคน โดยภาพที่ลงนั้นเป็นภาพที่ควงแขนลูกสาวน้องปีใหม่ ไปออกงานอีเวนต์ด้วยกัน ที่ทั้งน่ารักและสดใสกันทั้งคู่เลย แอปมาในชุดเดรสสีน้ำเงินเงาเงา ส่วนปีใหม่ก็มาในชุดโทนสีดำขาว ซึ่งหลังจากที่สาวแอปได้เผยภาพคู่น้องปีใหม่ ก็มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่เป็นจำนวนมาก รวมถึงแฟนคลับลำดับที่หนึ่งอย่างนนกุล ก็ได้เข้ามากดไลค์ รวมถึงคอมเมนต์ด้วยว่าน่ารักครับ เรียกได้ว่าไม่พลาดทุกโพสต์จริงๆ ทั้งคอมเมนต์ ทั้งกดไลค์ ต้องยกให้พ่อหนุ่มคลั่งรักคนนี้แล้ว ดังไกล ไบร์ทวชิรวิชญ์ คว้า จี คิว Japan Men รางวัลใหญ่ที่สามของเดือน ปีทองจัดจ้านดังก้องโลก ไบร์ทวชิรวิชญ์ แค่ในเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม คว้าสามรางวัลใหญ่ เวทีโลก ล่าสุดกับ จี คิว Japan Men of the Year สองพันยี่สิบสาม เก่งไม่เกินจริง สองพันยี่สิบสาม ปีทองของไบร์ทวชิรวิชญ์ นักแสดงและศิลปินมากความสามารถ ที่ลุยเปิดบริษัทดูแลศิลปินครั้งแรก พร้อมโกอินเตอร์เยือนต่างประเทศแบบไม่ขาดสาย ในช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม กว่ารางวัลระดับใหญ่บนเวทีโลกและเวทีเอเชีย ล่าสุดวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม สร้างความภาคภูมิใจอีกครั้ง ไบร์ทวชิรวิชญ์ เดินทางไปร่วมงาน จี คิว Japan Man of the Year สองพันยี่สิบสาม ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น พร้อมคว้ารางวัลแห่งปีในสาขา Best Asian Entertainer ทั้งนี้ในงาน จี คิว Men of the Year สองพันยี่สิบสอง และ จี คิว Thailand เคยคว้ารางวัล Actor of the Year มาแล้ว ในช่วงปลายเดือนนี้ ไบรท์ยังขึ้นแท่นศิลปินหนุ่มคนแรกของไทย คว้ารางวัลใหญ่ในเวทีระดับโลกอย่าง เอ็ม ที วี วี เอ็ม เอ เจ สอง พันยี่สิบสาม สาขา Best Asia Celebrity รางวัลพิเศษที่มอบให้เหล่าคนดังที่เป็นตัวแทนของเอเชีย พร้อมกับขึ้นแสดงพิเศษ และในเวลาต่อมา ไบรท์ได้สร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกกับงาน Tatler Ball ระดับภูมิภาค เฉลิมฉลองความเป็นที่สุดแห่งเอเชีย พร้อมขึ้นแท่นนักแสดง และศิลปินชาวไทยคว้ารางวัลระดับตำนาน The Golden Cane Award ณ โรงแรม The Londoner Macau ต่อธนภพประกบเจเจกฤษณภูมิ ลงซีรีส์ การุณยฆาต กระแสปังตั้งแต่ยังไม่ได้ถ่ายทำ แฟนๆ สุดเซอร์ไพรส์เมื่อต่อธนภพและเจเจกฤษณภูมิ กลับมาร่วมงานกันในผลงานแสดงเรื่องใหม่ การุณยฆาต ซีรีส์แนวสืบสวนฆาตกรรม เตรียมออกอากาศช่องวัน สามสิบเอ็ด สร้างความฮือฮาสุดๆ เมื่อทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ปล่อย pilot ละครซีรีส์ วันดี Original ที่เตรียมเปิดตัวช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยหนึ่งในซีรีส์ที่ทำให้คนดูถึงกับกรี๊ดก็คือ การุณยฆาต การเจอกันของต่อธนภพและเจเจกฤษณภูมิ นักแสดงรุ่นใหม่มากฝีมือที่หลายคนไว้วางใจ หลังจากเคยร่วมงานกันในวงบอยกรุ๊ป นายบายนาย และซีรีส์เลือดข้นคนจาง จนสร้างตำนานวลีเด็ดแล้วกูไม่ใช่น้องมึงหรอ ซึ่งครั้งนี้จะได้นำมาแสดงคู่กันในเรื่องนี้ โดยหลังจากมีการเผยคลิป pilot ซีรีส์สั้นๆ ทำให้แฮชแท็กซีรีส์การุณยฆาตติดเทรนด์ทันที รวมทั้งกระแสตอบรับเชิงบวกจากคนดู เคมีสุดปัง พล็อตเข้มข้น น่าติดตามตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำ เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่ผู้คนเตรียมเข้า list รอชมในปีหน้าแน่นอน การุณยฆาต Euthanasia ซีรีส์แนวสืบสวนฆาตกรรม เมื่อสารวัตรวัสัน เจเจกฤษณภูมิ ที่เพิ่งสูญเสียแม่ไป ได้มาพบกับกันตพัฒน์ต่อธนภพ หมอหนุ่มที่ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือแม่ของเขา และดูเหมือนว่าอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยระยะท้ายจะพุ่งสูงขึ้นอย่างน่าผิดสังเกต การุณยฆาตเป็นซีรีส์ วันดี Original ซีรีส์ดัดแปลงจากนิยายของแซมมอน หรือหมอแซม แพทย์หญิงสิริวัณณกุลธร คุณหมอนักเขียนที่เขียนผลงานนวนิยาย boy love เรื่องดัง จนถูกหยิบมาสร้างเป็นซีรีส์หลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นทริอาด พฤติการที่ตาย Grab a Bite ส่งร้อนเสิร์ฟรัก โดยการุณยฆาตได้ทีมผู้สร้างกาหลมหอระทึก มารังสรรค์ความเข้มข้นหลังจากฝากฝีมือจนได้รับรางวัลมากมาย เตรียมพบกับผลงาน line up แบบเต็มจาก วันดี Original เดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ นี้ เผยรูป สิบ ล้านไลค์ใน หก วันของลิซ่า blackpink สวยปังสุดยอดจริง ขยับตัวทำอะไรตอนนี้ไอดอลสาวคนเก่งลิซ่า blackpink หรือลลิสามโนบาลก็ถูกจับตามองไปหมด ก่อนหน้านี้ค่อนข้างเป็นกระแสฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวกับภาพที่ลิซ่าและเพื่อนสมาชิกวง blackpink ไปร่วมงานเลี้ยงรับประทานอาหารค่ำณพระราชวังบักกิงแฮม ประเทศอังกฤษ และยังได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เอ็ม บี อี ที่พระเจ้าชาร์ลส์ที่สาม กษัตริย์แห่งสหราชอาณาจักรอีกด้วย ซึ่งเวลาต่อมาสาวลิซ่าได้โพสต์ในลุคเจ้าหญิงแสนสวย ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากการ์ตูนเอลซ่า พร้อมกับเขียนข้อความในใจถึงรางวัลเกียรติครั้งนี้ว่า It has been such a great honor to be part of this special Korea State Banquet at the Buckingham Palace และภาพดังกล่าว feedback ตอบรับดีมากๆ แฟนคลับทั่วโลกถูกใจกดไลค์คอมเมนต์กันสนั่น จนทำให้โพสต์ดังกล่าวทะลุ สิบ ล้านไลค์ภายในเวลาเพียง หก วัน นนกุลออกงานล่าสุดยกมือไหว้ ไม่สะดวกตอบเรื่องส่วนตัว รู้เหตุผลแล้วเข้าใจเลย ต้องยอมรับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคู่รักต่างวัย นนชานนท์สันตินธรกุล หรือนนกุล กับนางเอกสาวรุ่นพี่แอปทักษอรภักดิ์สุขเจริญ นับวันยิ่งทวีความหวานมากขึ้นเรื่อยๆ มีภาพคู่ออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ จนกลายเป็นที่ถูกจับตามองมากเหลือเกินในช่วงนี้ ทำให้ล่าสุด สามสิบ พฤศจิกายน นนกุล ที่ได้มาออกงานกับคู่จิ้นไบร์ทรพีพงศ์จึงถูกเหล่าพี่ๆสื่อมวลชนขออนุญาตสัมภาษณ์ สอง นาที ซึ่งก็ทำเอานนกุลตกใจ ถึงขั้นยกมือไหว้ ขอโทษสื่อ พร้อมกับบอกว่าเรื่องส่วนตัวขอละไว้ก่อน จนบรรดาสื่อถึงกับช็อต feel ไปตามๆกัน งานนี้อาจเป็นเพราะนนกุลออกงานกับไบรท์จึงให้เกียรติคู่จิ้น แต่อาจจะตอบเรื่องตัวเองในงานถัดไปนั่นเอง ตัดพ้อชีวิตตรีชัยณรงค์ควรถูกหลอกซ้ำซากในตั๋วได้แต่กูนี่แหละ ฟังแล้วได้อารมณ์มากสำหรับเพลงใหม่ล่าสุดจากลูกทุ่งขวัญใจมาลัยเงินล้าน ตรีชัยณรงค์กับตั๋วได้แต่กูนี่แหละ ที่แค่ได้ยินชื่อเพลงก็โดนใจแฟนคลับ แฟนเพลงคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองอยู่ในสถานการณ์ของความไม่ซื่อสัตย์จากคนรัก ซึ่งหนุ่มตรีก็ได้ถ่ายทอดอารมณ์และน้ำเสียงของคนที่กำลังตัดพ้อชีวิตที่โดนคนรักโกหกแบบไม่แคร์ความรู้สึกของเราเลย เรียกได้ว่าช้ำทุกคำเจ็บทุกท่อน ตรีชัยณรงค์เผยว่า ตอนนี้ตรีมีเพลงใหม่มามอบให้แฟนๆ ส่งท้ายปลายปีแบบนี้กับเพลง ตัวได้แต่กูนี่ล่ะ ถึงจะเป็นเพลงช้าๆ แต่ก็น่าจะเหมาะกับคนที่กำลังรู้สึกไม่โอเคกับความรัก ที่เหมือนเราโดนหลอกอยู่ตลอดเวลา อยากให้แฟนๆ เข้าไปฟังกันเยอะๆ ชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์ได้นะครับ ที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official และตรีก็ได้ทิ้งท้ายว่า ส่วนช่วงสิ้นปีนี้ใครมีแผนไปเที่ยวไหน หรือเดินทางไปไหน ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย และมีความสุขกับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้นะครับ New Jeans ปังไม่ไหว คว้าแดซังเพียงหนึ่งปีหลังจากเดบิวต์ในงาน Mama Award สองพันยี่สิบสาม เป็น rookie Gen ห้า ที่มาแรงแบบสุดๆสำหรับสาวๆ New Jeans ที่ไม่ว่าจะปล่อยกี่คัมแบ็กหรือปล่อยกี่ซิงเกิลก็ฮอตฮิตเป็นไวรัลไปทั่วโลกออนไลน์ ชนิดที่เรียกได้ว่าทั่วโลก ล่าสุดสาวๆประสบความสำเร็จครั้งสำคัญ ด้วยการชนะรางวัล Song of the Year ของงาน Mama Award สองพันยี่สิบสาม จากเพลง Ditto แม้จะไม่ได้เข้าร่วมงานแต่ New Jeans ก็เฉลิมฉลองชัยชนะที่เพลงนี้ประสบความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง ด้วยยอดสตรีมมากกว่า สี่ร้อย ล้านครั้ง และครองตำแหน่งสูงสุดบนบิลบอร์ด สองร้อย ภายในเวลาเพียงหนึ่งปีหลังจากเปิดตัว โดยครองชาร์ตเพลงในประเทศต่างๆ New Jeans ยิ่งโดดเด่นยิ่งขึ้นไปอีกด้วยการคว้ารางวัล Best Female Group และ Best Dance Performance Female Group ซึ่งถือเป็นความสำเร็จอย่างน่าทึ่ง นอกจากนี้พวกเธอยังสามารถคว้าอีกหนึ่งรางวัลอย่าง Artist of the Year แดซัง จากเวที Mama Award สองพันยี่สิบสาม หลังจากเดบิวต์มาได้หนึ่งปี ก็สามารถคว้ารางวัลใหญ่ที่สุดไปครองได้สำเร็จ ถือเป็นวง Rising Star ที่มาแรงสุดๆ กวาดไปสองถ้วยใหญ่ๆ ดีใจกันกับทั้งศิลปินและแฟนคลับด้วยนะครับ แอนโทเนียตอบแล้ว ปมอิลฟาน แฟนหนุ่มลบรูปเกลี้ยง ไอ จี คนโยงปลื้มนายณภัทร แอนโทเนียรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์สชี้แจงปมอิลฟาน แฟนหนุ่มลบรูปเกลี้ยง ไอ จี หลังถูกโยงปลื้มนายณภัทร ทำเอาแฟนๆนางงามเป็นห่วงไม่น้อย จนหลังมีคนสังเกตเห็นว่าอินสตาแกรมของอิลฟานฟานดี แฟนหนุ่มของแอนโทเนียโพซิล รองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส สองพันยี่สิบสาม ลบรูปจนเกลี้ยงอินสตาแกรม ก่อนจะมีชาวเน็ตบางส่วนเชื่อมโยงว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น เพราะแอนโทเนียประกาศตัวว่าปลื้มพระเอกหนุ่มนายณภัทรหรือไม่ ล่าสุดแอนโทเนียก็ได้ออกมาเปิดใจปมแฟนหนุ่มลบรูปในอินสตาแกรมแล้วว่าเหตุผลที่อิราฟานแฟนหนุ่มของตนลบรูปในอินสตาแกรมเนื่องจากตอนนี้ต้องการพักจากโซเชียลมีเดียไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ตนชื่นชอบนายณภัทรแต่อย่างใดล่าสุด ไอ จี ของอิราฟานฟานดีนักฟุตบอลแฟนหนุ่มของแอนโทเนียพบว่ามีเพียงรูปเดียวเท่านั้นที่ยังปรากฏอยู่บนอินสตาแกรมของเจ้าตัวคือรูปขณะกำลังซ้อมฟุตบอลอยู่ในสนามซึ่งถูกโพสต์เอาไว้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้อิลาฟานได้ลบรูปออกจากอินสตาแกรมจนหมดก่อนจะโพสต์ ไอ จี Story สั้นๆเป็นภาษาอังกฤษว่า ออฟไลน์ ซึ่งในขณะนั้นยังพบว่าทั้งอิลาฟานและแอนโทเนียยังคงกดติดตามกันอยู่ไม่ได้ unfollow กันแต่อย่างใด เปิดเม้นชาวเน็ตจีนพูดถึงลิซ่าแบบนี้หลังโผล่ดูบอลที่ฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาสื่อฝรั่งเศสได้รายงานว่าซุปตาสาวลิซ่า blackpink ได้เข้าชมฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงกับนิวคาสเซิลที่สนามปาร์คเดแฟรงค์ดูจากสีหน้าของลิซ่าแล้วลุ้นและสนุกไม่น้อยเลยจริงๆและนี่ถือเป็นการปรากฏตัวที่สนามฟุตบอลเป็นครั้งแรกของลิซ่าด้วยท่ามกลางการพูดถึงความน่ารักของลิซ่าที่ enjoy กับการดูฟุตบอลสุดๆตัดภาพไปที่เวยป๋อซึ่งมีแฟนคลับจีนส่วนใหญ่เล่นกันภาพของลิซ่าที่สนามบอลถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมากและชื่อ แฮชแท็ก ลิซ่ากลายเป็นกระแสอันดับหนึ่งบนเวยป๋อในประเทศจีนมียอดการอ่านมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านครั้งคอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างก็ชื่นชมในความน่ารักและสนุกของเธอนั่นเองอย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ